โอ้ยนะ สวัสดีครับแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบครับทุกคน เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเด้อ วันนี้พงกับแม่บัวไปขายของไปสายๆหน่อยนะครับผม ก็พอดีเลย คิดถึง คิดฮอด เอฟ ซี ทุกท่าน ผมกับแม่บัวนี่ไม่ได้ทานข้าวมาสองวันแล้วนะตอนนี้ตอนเช้าไม่ได้แต่วันนี้ถ่ายให้ เอฟ ซี หน่อยเพราะว่า คิดถึงแม่บัวน้องจ๊อบโอเคนะเดี๋ยวผมจะแนะนำวันนี้ พี่เขาไปก่อนพี่ก็บอกมาว่าอันนี้ อาหารของบ้านพี่เขาเนาะถ้ารักแม่บัวเหมือนแม่รักผมเหมือนน้องชายแล้วผมรักเขาเหมือนพี่ก็เหมือนพี่คนหนึ่งครับผมเหมือนพี่สาวประมาณนั้นนะครับคุณแม่ก็ได้ครับโอเคก็เลย สองคนสองตายายทำเสร็จกันเรียบร้อยหมดแล้ว ก็เลยพอดีจะมาทานข้าวแล้วนะครับผม ก็ก่อนจะทานข้าวนั้นแนะนำก่อนนะครับผม อันนี้คือเจบองแม่บัวนะครับทุกท่าน ยังทำเจบองอยู่นะครับขายของก็คือขายของ เอฟ ซี ทุกท่านสั่งมาได้นะครับสงสารคุณแม่บัวสุดที่รักเลยนะ ฟังนี่ก่อน พูดบ้าๆหน่อย เอฟ ซี ตกใจหรือว่าเสียงลำโพง <laughs> อ่ะโอเคเลย
มาได้อจ้าหมู่กองไอ้น้องมากินข้าวเช้ากับแม่บัวน้องจ๊อบ บ่ได้ถ่าย คอนเทนต์หลายมื้อแล้วค่ะเช้าแลงกินข้าวเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็เลยออกขายของสายๆช่วงบ่ายนำ ก็เลยพากันเฮ็ดกับข้าวกินค่ะ มื้อนี้น้องจ๊อบเพิ่นเฮ็ดแกงจืด แกงจืดเพิ่นมีหมูสับผักกาดขาว ไข่ไข่เจียวแล้วก็เอาใส่เพิ่นเบิ่งในคลิปค่ะ
ลองป้อนหน่อยดิ
แล้วก็มีไข่เจียวกินนำค่ะ
ในสีมือฉันเนี่ยอร่อยไหมครับคุณแม่ที่รัก มีป้อนข้าวให้ด้วยกันลากแล้วสิหวานจิตแล้วสิ ทุกคนเป็นยังไงแน่คู่รักบางวัยคู่เนี่ยหวานไหมครับหวานไหมน้ำตาลแหละเนาะ รักจังเลยรักมากๆด้วย โอเคนะครับเพราะว่าก่อนจะทานข้าวเนี่ยตาข้าคุณภรรยาก่อนเพราะว่าข้าอายุมากกว่าล้าแล้วนับถือเขา เด็กน้อยถึงมากินที่หลังจ้า
<laughs> มาค่ะ เอฟ ซี ทุกคนกินข้าวเช้ากับแม่บัวน้องจ๊อบ อัน เจ้าแก่แม่ไม้กับยาอีสานแม่บัวได้จ้า ของแบบนี้มัน มันอยู่ที่บุญวาสนาเนาะค่ะบ่ได้เสาะแสวงหาดอกถึงเวลามันมาเอง
ทานข้าวจ้ะ
ถึงได้บอกกับ เอฟ ซี ว่า
แซ่บอีหลีพี่น้องครับอืม
แม่บัวบ่ได้ตักใส่ถ้วยแจ่วบอง เพราะว่าแม่บัวกินคนเดียวบ่มีไผกินนำ กินบ่หมด ตักใส่ถุงเข้าตู้คือเก่าค่ะ
คำหนึ่ง อร่อยเลยสิ อร่อยมากเลยสิ
อร่อยจังเลย รักจังเลยค่ะ
อร่อยตั้งกับข้าวทั้งคนใช่ไหม เป็นจังไรนะทุกคน
คนก็น่ารักค่ะ น่ารักเฮ็ดกับข้าวก็เป็น
เมื่อวานนี้ เราไปไหว้พระเสร็จปุ๊บใช่ไหม
ค่ะ
พี่เพนพาเราไปเดินตลาด
ค่ะ
แล้วคุณแม่เจออะไรบ้าง
เจอ เอฟ ซี ทัก เอฟ ซี ทักบอกว่าแม่บัว โอ้ย ตัวจริงเจ้างามกว่าในรูปเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นย่องแม่บัวค่ะ แม่บัวก็เลยดีใจน้อยนึง
ตอนแต่ข่าวราคาไปตลาด คุณแม่เขามองอยู่นะมองอยู่คุณพ่อเห็นอยู่ แต่มาทักทายครับบอกอ้าว ลืมชื่อไปชื่ออะไรผมเนี่ยแหละบอกว่าอ้าวเนี่ยคือแม่บัวน้องจ๊อบมากับพี่เพนพี่เพนพาไปไหว้วัดไปวัดไหว้พระแล้วก็ไปตลาดครับผม โอเคนะครับทุกคนเห็นไหม คู่รักต่างวัยคู่นี้คนสวยกับคนหล่อ ไปไหนมีแต่ เอฟ ซี เราทั้งนั้นพี่น้องเราทั้งนั้นทุกคนอันนี้แหละเขาเรียกว่าบุญวาสนาคู่รักคู่นี้
ค่ะ ไปทางใด
เรียกว่าอะไรตกน้ำ
ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ค่ะ
นั่นแหละ
พอจะจมน้ำตายก็มีคนมาดึงขึ้นจากฝั่งค่ะ
ครับมีน้ำใจน้ำใจครับนะ
ค่ะ มีคนมาดึงขึ้นมา อยู่ใน
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
<coughs>
ใครจะอิจฉาอะไรกันเรื่องของเขาเราแสดงความรักของเราเต็มที่ก็พอแล้วคนเราเนี่ย คิดดีทำดี นั่นแหละความดีเข้ามาในตัวเรา สิ่งที่คิดไม่ดีนี่ ออกไปจากใจน้องเจ้ากับแม่บัวเลยครับไปบ้านทุกคนสวัสดีครับมาเงยเลยอ่าประสาทหมอนนะครับ
ค่ะ